อ่า ใบอันเนี้ย สะระแหน่ ใส่ใบสะระแหน่เลย น่าทานมากๆเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นหน่อไม้ไข่นะคะหน่อไม้ดองใส่ไข่ อร่อย เดี๋ยวอลินดาจะกิน หอม กาดขาว มีประโยชน์นะคะกินกับลาบอร่อย แล้ว อร่อย อลินดาก็จะพยายามกินให้ หมดค่ะกับข้าวเยอะค่ะ ไม่อยากห่อกลับบ้านเดี๋ยวอลินดาจะกิน หอม กาดขาว เอาลาบห่อลงไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แซ่บกินคล้ายๆต้มแซ่บเลย อืม ใบ อ่า ใบอันเนี้ย สะระแหน่ ใส่ใบสะระแหน่เลย อาหารเหนือเนาะก็จะเป็นแบบว่า รสชาติก็จะแบบนัวๆอร่อยค่ะหอมขึ้นสวัสดีค่ะทานมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะอันนี้เป็นลาบ ลาบคั่วหมู น่าทานมาก มีผักสด ผักแกมลาบ เยอะเลยผักบ้านๆแซ่บกินคล้ายๆต้มแซ่บเลย เวลากินไม่หมดแล้วเสียดายเพราะว่าของอร่อยอร่อยทั้งนั้น จะได้ห่อกลับบ้าน น่าทานมากๆเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นหน่อไม้ไข่นะคะหน่อไม้ดองใส่ไข่ สวัสดีค่ะทานมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะอันนี้เป็นลาบ ลาบคั่วหมู น่าทานมาก มีผักสดขอบคุณมากค่ะ อาหารเหนือเนาะก็จะเป็นแบบว่า รสชาติก็จะแบบนัวๆอร่อยค่ะหอมขึ้น อืม แซ่บกินคล้ายๆต้มแซ่บเลย ถ้าได้น้ำองุ่นแดงสักแก้วหนึ่งถ้าจะดีแต่ต้องเป็นตอนเย็นนะคะ แล้วใส่ พริกทอดชอบมาก ควรมีพริกทอดด้วย อร่อยมาก ต้มส้ม กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนหมู เสียงพัดลมนะคะที่เสียงดัง ดาจะกินให้ดูนะ นี่ค่ะลาบ ลาบคั่วหมู อ่าแบบทางเหนือนะคะ อืม แซ่บกินคล้ายๆต้มแซ่บเลย ผักแก้มลาบ เยอะเลยผักบ้านๆ อืม วิธีกินเราก็กินแบบนี้เลย ใบ อ่า ใบอันเนี้ย สะระแหน่ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนะสวัสดีค่ะทานมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะอันนี้เป็นลาบ ลาบคั่วหมู น่าทานมาก มีผักสด อร่อยมากค่ะ จะซดน้ำต้มแซ่บเลย ต้มส้มเขาเรียกต้มส้มไม่ใช่ต้ม อร่อยมากค่ะ จะซดน้ำต้มแซ่บเลย ต้มส้มเขาเรียกต้มส้มไม่ใช่ต้มเวลากินไม่หมดเสียดายเพราะว่าของอร่อยอร่อยทั้งนั้น จะได้ห่อกลับบ้าน ถ้าได้น้ำองุ่นแดงสักแก้วหนึ่งถ้าจะดีแต่ต้องเป็นตอนเย็นนะคะ แล้วใส่ อร่อยมาก ต้มส้ม กระดูกอ่อน อร่อยมากค่ะ จะซดน้ำต้มแซ่บเลย ต้มส้มเขาเรียกต้มส้มไม่ใช่ต้ม น่าทานทุกเมนูเลยค่ะ มาอร่อยด้วยกันจ้า ผักแพรว เอาลาบห่อลงไปเลยค่ะ เอาลาบห่อลงไปเลยค่ะ เทศ นะอลินดาก็ใส่ใบอะไร ใบผัก <laughs> ใบใบเดี๋ยวอลินดาจะกิน ห่อผัก กาดขาว ผักแก้มลาบ เยอะเลยผักบ้านๆ อืม ผักแก้มลาบ เยอะเลยผักบ้านๆขอบคุณมากค่ะ อร่อยมากค่ะ จะซดน้ำต้มแซ่บเลย ต้มส้มเขาเรียกต้มส้มไม่ใช่ต้มนี้ด้วย ผักสดแก้มนะคะแล้วก็ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกหมู อืม เทศ นะอลินดาก็ใส่ใบอะไร ใบผัก <laughs> ใบใบ อ่า ใบอันเนี้ย สะระแหน่ ใส่ใบสะระแหน่เดี๋ยวนะเวลากินไม่หมดเสียดายเพราะว่าของอร่อยอร่อยทั้งนั้น จะได้ห่อกลับบ้าน ผักแค่